สื่อการสอนออนไลน์วิชาประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง หน่วยการเรียนรู้ เรื่องสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทย เรื่องการแสดงความเคารพสัญลักษณ์ จัดทำโดยนางสาวอัจจิมาศรีดา ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนบางขุนเทียนศึกษา ตัวชี้วัด อธิบายความหมายและความสำคัญของสัญลักษณ์สำคัญของชาติไทย และปฏิบัติตนได้ถูกต้อง สัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทย ความหมายและความสำคัญของสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทย การแสดงความเคารพสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทย เอกลักษณ์อื่นๆที่สำคัญของชาติไทย จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อธิบายการแสดงความเคารพสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทย สอง วิเคราะห์การแสดงความเคารพสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทย สาม เห็นความสำคัญในการแสดงความเคารพสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทย สนทนาเกี่ยวกับการแสดงความเคารพสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทย โดยใช้คำถามดังนี้ สัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยที่ควรแสดงความเคารพมีอะไรบ้าง ตัวอย่างคำตอบ สถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เมื่อนักเรียนได้ยินเสียงเพลงชาติไทย นักเรียนควรปฏิบัติตนอย่างไร ตัวอย่างคำตอบ หยุดกิจกรรมต่างๆ แล้วยืนตรงเพื่อแสดงความเคารพ เมื่อนักเรียนเข้าไปในวัดหรือศาสนสถานต่างๆ นักเรียนควรปฏิบัติตนอย่างไร แสดงความเคารพโดยการไหว้ เมื่อนักเรียนได้ยินเพลงสรรเสริญพระบารมี หรือเห็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระมหากษัตริย์ นักเรียนควรปฏิบัติตนอย่างไร ตัวอย่างคำตอบ ยืนตรงเพื่อแสดงความเคารพ การแสดงความเคารพในสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทย มีความสำคัญต่อนักเรียนอย่างไร เป็นการแสดงความจงรักภักดีในฐานะที่เกิดเป็นคนไทย การแสดงความเคารพสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทย ยืนตรงเมื่อได้ยินเสียงเพลงชาติไทย พุทธศาสนิกชนแสดงความเคารพศาสนวัตถุโดยการกราบ ไหว้ บูชาพระพุทธรูป แสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ด้วยการจุดเทียนชัยถวายพระพรในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สรุปความรู้เกี่ยวกับการแสดงความเคารพสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทย ยืนตรงหรือทำความเคารพเวลาร้องเพลงชาติหรือเชิญธงขึ้นและลงจากยอดเสา รักและเทิดทูนในสถาบันพระมหากษัตริย์ ไหว้ทำความเคารพศาสนสถานต่างๆ พูดและเขียนภาษาไทยให้ถูกต้อง เมื่อนักเรียนเห็นคนที่ไม่ยอมแสดงความเคารพสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทย นักเรียนจะทำอย่างไร ตัวอย่างคำตอบ จะปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี บอกหรือเตือนให้ตระหนักในความสำคัญ การปฏิบัติตนที่ถูกต้องในการแสดงความเคารพสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทย ถ้าปฏิบัติผลที่เกิด เกิดความภาคภูมิใจและมีความสุข ถ้าไม่ปฏิบัติผลที่เกิดถูกติเตียนว่าประพฤติตนไม่เหมาะสม ในฐานะที่เป็นคนไทย เราทุกคนควรเคารพในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทย สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ